ไปเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้โหราคาคุยครับโอ้โหหัวปักครับรอบแรก
เอาไม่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 มันจ่อพูดไหม
นี่ครับที่ช่างนาบอกว่าจะมาพาไปชักว่าวนี่นะครับว่าว ว่าวเรานะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่ครับว่าวครับ เราต้องรักษาวัฒนธรรมไทยอีสานนะครับ
อนุรักษ์อนุรักษ์
อนุรักษ์ครับ
บอกว่า
นี่ครับ ก็ ดวงไม่ใหญ่นะครับแต่ก็กำลังดีเลยครับแค่นี้ก็กำลังดี
กล้วยกล้วย
เห็นช่างนาบอกว่ามัน ไม่ไม่มีหางมันก็ขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะไม่มีหางแล้วมันจะขึ้นยังไงนะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเราจะวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เราจะวางไว้อย่างนี้ก่อน
พี่อมอันนี้คืออะไร ใบใบพัด
เห็น เนี่ยครับช่างนาบอกว่ามันไม่มีหางนะครับมันจะขึ้นได้เดี๋ยวรู้กันครับว่ามันขึ้นได้ไม่ได้ครับ
ไปถือไปเลยมันครับ ถือไป
ถือครับถือไปไหน ถือว่าวแล้วไป
เอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้โหราคาคุยครับโอ้โหหัวปักครับรอบแรก
เอาไม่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 มันจ่อพูดไหม โอ้ยแต่ให้มันเด็บโซ่หน่อยไหม
ราคาคุย จะขึ้นได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะครับนี่ครับขึ้นไปแล้ว ดูหัวจะปักหรือเปล่านะครับ ธนูดังแล้วครับธนูดังแล้ว ย้อนแสงนิดนึงนะครับ เออขึ้นได้จริงด้วยครับผม ขึ้นได้จริงด้วย
ปาด
ขึ้นได้จริงด้วยนะครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับไม่มีหางจริงด้วยครับแต่ธนูก็ดังแล้วล่ะ ขึ้นไปแล้วครับผม มันอาจจะย้อนแสงไปนิดนึงนะครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับ นี่ครับตอนนี้กำลังปล่อยเชือกออกครับ ว่าวทรงนี้ไม่มีหางถือว่าคนทำนี่ ไม่ธรรมดานะครับทำแบบไม่มีหางขึ้นได้นะครับ มันถ่ายไม่ได้ครับมันย้อนแสง อยู่ตรงไหนไม่รู้เลยครับมันย้อนแสงครับนู่นครับ ไกลลิบเลย ขึ้นสูงมากไม่มีหางนะครับว่าวไม่มีหางขึ้นได้นะครับไม่ใช่ว่าวจุฬานะครับ ดูครับกองเชียร์เยอะเลย
จับไว้ก่อนอ่ะดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อนดึงไว้อ่ะมันสูดเลย โอ้ยขาด
พอขาดดอก
ลุงนายอยากจัง
มันย้อนแสงครับผมว่าจะถ่ายให้ดูมันย้อนแสง นู่นครับนู่น ท่านผู้ชมเห็นมันผมหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับไม่มีหางนะครับว่าวแบบนี้ไม่มีหาง ผมทำผมยังทำไม่ได้นะครับแต่คนที่ทำได้เนี่ยถือว่าเก่งนะครับเนี่ย ว่าวทรงนี้ไม่มีหางถือว่าถ่วงมาแบบ ไม่ธรรมดาครับฝีมือฝีมือ ครับมีธนูเสียงธนูดังด้วยนะครับ ต้องใช้คนดึงตั้งสามคนนะครับเพราะว่าอีกสองคนนั่นจับไปเฉย <laughs> ส่วนมากเราจะวิ่งว่าวช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเพราะว่าเราจะมีพื้นที่วิ่งเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวกันออกหมดนะครับเราจะวิ่งอยู่กลางทุ่งนา แล้ววันนี้เราก็มาวิ่งอยู่ อยู่ แถวกลางบ้านนะครับ <laughs> เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้วิ่งก็เลยลองมาวิ่งดูนะครับ
เอาปล่อยเลยบัดนี้ครับ ปล่อยปล่อยเด้อ
โอเคนะครับเราให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า ชอบคลิป นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จะหาว่าแปลกๆมาให้ดูอีก
ติดตามให้พวกผมด้วยนะครับ
จะหาว่าแปลกๆมาให้ดูอีก
และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับชนะ สวัสดีครับกัน
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะครับคนที่นำว่าวเข้ามานะครับโอเคนะครับผม โอเค